สวัสดีจ้า สาวจีจี้ คนโพนพิสัย เมืองบั้งไฟพญานาคจ้า ช่องสาวจีจี้พาเลาะ มื้อนี้ก็มาหาเลาะเล่นตามริมโขงจ้า อยู่อำเภอโพนพิสัยจ้า บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยค่ะ บดเด้นี่ ขนาดเที่ยงแล้วก็ยังบ่มีแดด ครึ้มจ้ะ มื้อเช้านี่ก็ฝนตกอยู่บ้าน ขอให้โควิดหายไปจากประเทศเฮาไวๆ เนาะค่ะ ออกพรรษานี่จะได้มาชมบั้งไฟพญานาค ทั่วถึงทุกมุมเมือง ทุกทั่วโลกนะจ๊ะ เป็นเมืองท่องเที่ยว คุณพ่อใหญ่เราใส่มอง บรรยากาศสองแม่น้ำโขง สองฝั่งไทยลาว พี่น้องกันจ้ะ วัดไทยจ้ะ วัดไทย วัดไทย มีเมืองพญานาค เมืองจำลองเมืองพญานาคจ้ะ อยู่แต่ในวัดไทยนะ งามงามจ้ะ เพิ่นจำลองเมืองบาดาลไว้ มาชมกันเด้อจ้าเด้อ น้ำบ่ทันได้มาเต็มที่ พู้น ภูเขาควาย เดี๋ยวเบิ่งแต่พี้ก็เห็นภูเขาควาย ช่างว่าย่างลงไป ย่างลงไป <laughs> ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ บั้งไฟพญานาคค่ะ มีทุกปีทุกปี ไปทางรัตนะได้จ้ะ จะเห็นหลาย โพนพิสัยนี่บ่ค่อยเห็นจ้ะ ทางรัตนะจะเห็นหลาย ขึ้นหลาย ได้ชม ผู้ใดมาก็ไปพุ้นเลยจ้ะ รับรองเห็นทุกคนจ้ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ แล้วก็มื้อหนึ่งก็มื้อขึ้น 1 ค่ำเดือน 11 เบิ่งสองมื้อ สองมื้อสามมื้อก็ได้จ้ะ แต่ว่าต้องเริ่มจากขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 แล้วก็ขึ้นแรม 1 ค่ำเดือน 11 มันสิตรงกับอัน 15 ค่ำเมืองลาวจ้ะ ประเทศลาว ได้เบิ่งได้ชมสองมื้อ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อได้เตือนว่าสาวจีจี้เฮ็ดคลิปใดก็สิได้เตือนว่าสาวจีจี้ลงคลิปอีกแล้วเด้อจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันเนาะ ทำยูทูบอยู่ไกลปานใดก็ได้เห็นหน้าเห็นตากัน ผู้ลางคนอยู่โพนพิสัยเนาะ คึดฮอดบ้านว่าซั่น คึดฮอดบรรยากาศแม่น้ำโขงเด้ว่าซั่น เพิ่นเอาปลา เพิ่นเอาปลา เพิ่นใส่มอง ตรงนี้แหละจ้ะ ที่ดาราเพิ่นมาฟ้อนบวงสรวง ทุกปีที่เพิ่นจัด แต่ละปีก็มีเปลี่ยนดารามาจ้ะ แต่ผัดโควิดมานี่ก็เลยบ่ได้มาละ เพิ่นมีคำบูชาพร้อมจ้ะ ไหว้บูชาพระญานาคเจ็ดเศียรนะจ๊ะ สาวจีจี้ก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปไปนำเด้อจ้ะ บันไดลง ท่าเรือจ้ะ คนลาวเพิ่นก็สิขึ้นนี่ลงนี่แหละจ้ะ ไปแม่ค้าแม่ขาย ปกติถ้าบ่มีโควิดก็สิวันอังคารและวันเสาร์จ้ะ มีตลาดนัด แม่ค้าฝั่งลาวก็จะมาขายของฝั่งไทย สาวจีจี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า